จากประเด็นเรื่องคนเสียมไทยนะฮะ เนี่ยเขมรกัมพูชีกีทาก็ไม่แกบะ ว่าไงปีศาเขมรมันตัวใหญ่ปีศาไทยเลยบ่เกิดเนี่ยไทย เมียนเจบองกระมมมวยกันหนังใหญ่สดับ ไม่มนุษย์ไทยสเรน นึกสเรนบะใหญ่เขมร ไม่กับมันตัวใหญ่ไทยเกิดอย่างไม่ มาโนจุมบองกระมมบองดาวรุ่งบาทนี่นึกนี่มนุษย์ไทยมันเตียนในไทยสเรนเกิดนังจีสนเดงออยสดับทาเปลยอยสดับทาไม่ยิงบะใหญ่ปีศาเขมรไม่บะ อ่ามันตัวใหญ่ภาษาไทยตั้งอ้อเลย น้องมาได้บองกระบอมกันใหญ่สดับอ่ะเละตันตัวบอง อ้าว
จ้ะสวัสดี
ไมโครโฟน อ่ะ
สวัสดีគ្រប់គ្នាជប់ជៀបសិន
อืม
<laughs> ដាក់សិន
ใหญ่ที่เรื่องประเด็นกีถามในเขมรกีทา ยึงก็จิเขมรสเรนก็ไม่ มันใหญ่ปีศาไทยเลยภาษาเกิดเนี่ยไทย
เออ នោះហើយក៏កើតអ្នកថៃនោះហើយតែว่า ไม่เอาไม่เอายายตาคันยึงนะ
อืม
ปีเดิมหรือ ไม่เอาแต่ปีนาโมยึงก็ไม่ได้ถ่าเรื่องราวสมัยแต่ก่อนพันปีสองพันปีมันเป็นยังไงเนาะ
อืม
แต่ในปัจจุบันคือสมัยนี้ เออเขมรเซนก็ได้บรรทัดเขมรเซนเขมรเซนก็ยิ่งเกิดหมู่ก็ยิ่งใหญ่เขมรเลยอย่างนะใหญ่เขมรแต่กันเจียดยิ่งกันเจียดซีม
เออ
สัญชาติไทยคือสัญชาติไทยนะคะ
อืม
สัญชาติไทยศาสนาพุทธอืมเออยิ่งเกิดน้องซีมยิ่งก็เกิดสัญชาติไทยศาสนาพุทธเอออย่างบางปนข้างกัมพูชีถ้า ก็เขมรเซนไม่มันใหญ่เขมรเออไม่ใหญ่เขมรขันกี้เถอะโอ้ย มันไม่มีของใครอ่ะไม่มีเป็นของใครทั้งนั้น เขมรเซนก็คือเขมรเซน
อืม
เขมรกันกัมพูชาเขมรกนาก็สำเนียงเปอร์เซ็นต์เนียเนาะเปียใหญ่แค่ว่ามันคล้ายกัน
อืม
คล้ายเป็นบางคำนะคะต้องเข้าใจด้วยคล้ายเป็นบางคำทีนี้เขมรของกัมพูชากับเขมรของจังหวัดสุรินทร์นี่มันแตกต่างกันเยอะ ขนาดแม้แต่เขมรของสุรินทร์ก็ยังแตกต่างกันเลย
เออ
อย่างปือสังเกีย
ตัวเปอร์เซ็นต์เดียด
ใหญ่บูง คือช้อนนะคะ
เออเออเออ
บูงเอออย่างกันทราลักษ์ ก็ใหญ่ไปเสียงใช่นะแต่ก็เขมรโดยเขเนียอย่างสเรนก็
เออ
ใหญ่ไปเสียงใช่นะ
ข้างซีโคเนี่ยเปอร์เซ็นต์เดียด
ไปเสียง
เออ
สีโคเมียนตังกุยเมียนตังเหลียว
อืม
ทั้งกุยทั้งเหลียวนะคะสีเขาอะ
อืม
มันมีมันมีหลายอย่างแต่นี้ทางกัมพูชาบอกว่า ทำไมไม่พูดไทย พูดได้
อืม
ไทยก็ได้กุยก็ได้เขมรก็ได้แต่คุณต้องใช่เลียวก็ได้ไม่ยั้งไม่ยั้งก็ยังได้เลย
เลี้ยวบานทอง อืม
อันนี้คือลาวนะคะแต่ว่า คุณต้องเข้าใจด้วยว่า ภาษามันแตกต่างกันหรืออาจจะมีคำบางคำที่คล้ายกันต้องเข้าใจด้วยนะคะอันนี้ขอชี้แจงนะคะอันนี้จังหวัดสุรินทร์ก็มีเขมรเยอะละ
อืม
เอ่อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเนาะ ที่มีเขมรอ่ะ
ครับ
ที่ที่พูดเขมรอ่ะก็คือน่าจะประมาณนั้นแล้วนะก็คือมีทั้งสวยทั้งไทยแล้วก็ลาว
อืม
คิดแค่นี้พอ